มหาวิทยาลัยราชภัฎพระนคร มหาวิทยาลัยไทย เพื่อความเป็นไทย
สอง สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพระราชภัฎพระนคร เดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศในมหาวิทยาลัยกันว่า มีความสวยงามขนาดไหนแต่ตามผมไปเลยครับ
เมื่อเข้ามาด้านในจะได้พบกับ องค์พระพิฆเนศซึ่งเป็น สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับและเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพระนครทุกคน ถัดต่อมาด้านในนะครับจะเป็น หอพระเฉลิมพระเกียรติซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางน้ำนะครับข้างสนามฟุตบอลซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวราชภัฎพระนคร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยรัชกาลที่ห้า อีกที่หนึ่งนะครับคือที่ ประดิษฐานนะครับรูปปั้นของรัชกาลที่ห้านะครับผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฎพระนครแห่งนี้ สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฎพระนครนะครับก็คือ วิทยาลัยฝึกหัดครูซึ่งยังมีซุ้มประตูและกำแพงครับซึ่งเป็น แบบสมัยโบราณซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นซุ้ม วิทยาลัยฝึกหัดครู ซึ่งมีความสวยงามมากเลยทีเดียว เป็นหอนาฬิกานะที่อยู่หน้าวิทยาลัยฝึกหัดครู ที่มหาวิทยาลัยราชภัฎพระนครแห่งนี้นะครับยังมี พระนครแกรนด์วิวนะครับซึ่งเป็นโรงแรมเป็นสปา ให้คนทั่วไปนะได้ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ และนี่นะครับก็เป็น เรือนไทยนะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยๆนะครับซึ่งมีความสวยงามมากเลย เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฎพระนคร และสวนหย่อมและน้ำตกนะครับให้ นักศึกษาได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยอีกด้วย
เป็นไงครับนี่ก็คือบรรยากาศของมหาวิทยาลัยราชภัฎพระนครของเรานะครับเราได้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกยังไงกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
บรรยากาศดีมากครับมหาลัยเนี่ย ต้นไม้งานเลยมออื่นผมใกล้เคียงเนี่ยไปดูไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ตึกควันพิษทั้งนั้นเลย มหาลัยนี้ต้นไม้เยอะมากร่มด้วยเวลาแบบเลิกเรียนงี้นะ เดินพักเนี่ยไม่มีร้อนเลยเยี่ยม
สวัสดีครับวันนี้ผมพา ท่านมาเยี่ยมชมห้องสมุดมหาลัยราชภัฏพระนครครับเราจะมาถามความรู้สึกคนที่ใช้ห้องสมุดว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเราตามกันไปเลยครับ อยากจะทราบว่าใช้ห้องสมุดบ่อยไหม
ก็บ่อยอะค่ะ
แล้วส่วนมากที่มาใช้ใช้ทำอะไรครับ
ก็สืบค้นหนังสืออะค่ะ
อ๋อแล้วสืบค้น ก็ใช้แล้วเคยยืมอะไรไหม
เคยค่ะ
แล้วการให้บริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีอะค่ะบริการ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อ่ะเสร็จหมดแล้ว
สามสอง
อันนี้ก็คือผู้ใช้ห้องสมุดอีกรายนึงครับอยากจะ รู้ความรู้สึกว่ามาใช้แล้วรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับห้องสมุดหรือเปล่า
ประทับใจค่ะห้องสมุดก็สะอาดเรียบร้อย
ครับ
หนังสือก็มีเยอะค่ะ
แล้วส่วนมากที่มาใช้นี่มาค้นหางานหรือ มาอ่านข่าว
ส่วนใหญ่ก็ค้นหา
ครับค้นหางานส่งอาจารย์อะไรอย่างนี้ครับนี่ก็คือความรู้สึกของผู้ที่ใช้ห้องสมุดสองรายนะครับครับ
สอง
ครับดิ ครับผมขอถามความรู้สึกเกี่ยวกับการใช้ ห้องสมุดว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อห้องสมุดนี้ผมว่า
ดังเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็สะอาดดีนะครับเพราะว่าเป็นแบบหนังสือเนี่ยครับเวลาใช้แล้วปุ๊บเขาก็มาเรียงเรียงเรียงทุกๆชั่วโมงครับผมว่าเป็นความสะดวกสบายแก่เราดีครับผมชอบครับ
ครับแล้วเคยยืมหนังสือไหมเคยอะไรไหมครับ
อ๋อหนังสือก็ยืมมาเป็นประจำเลยครับก็มายืมบ่อยๆครับผม
ครับ
ครับก็ดีครับบริการดีครับข้างล่างก็เป็นคุยเป็นกันเองครับสะดวกสบายดีครับผม
ครับผม
ครับ
มาครับเอาละครับก็ตอนนี้นะครับถึงสารคดีของผมแล้วครับเป็นสารคดีฮาๆนะครับเราจะมาพามาดูชีวิตของหมานะครับอ่ามีตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้ขาวนะครับเป็นประจำอยู่แล้วที่มอเราแล้วก็มีตัวนั้นกำลังกินของอยู่ครับอ่าเห็นไหมครับ หมาเราในมอมีหลายตัวเลยครับแต่หมาในมอนี้ครับชอบเห่ารปภกันหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะทำสารคดีนี้ขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่า เราอย่ารอช้าเลยเราไปติดตามสารคดีนี้กันเลยนะครับ
อ่านะครับสถานที่นี้คือซุ้มนิเทศศาสตร์เป็นศูนย์รวมของนักศึกษาที่มาทำกิจกรรมกันในเวลาว่างบรรยากาศก็ร่มรื่นอย่างที่เห็น เลยมีเจ้าตู่และสุนัขหลายๆตัวชอบมามั่วสุมกันในนี้
ยิ่งคิดตะวันตัวฉันยิ่งกลุ่มโอ้ยยิ่งกลุ่มมาสะดุ้งหมาเห่าเห่าตั้งแต่ต้นซอยปากซอยท้ายซอยก็ยังยังเดินต่อไปมาเห่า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 เธอเห็นหรือเปล่ามาเห่าเธอทำยังไงอะ ด้านซ้ายก็พอน่ามองอยู่ด้านขวาก็พอจะดูดีด้านหลังก็พอจะเข้าที่ก็เธอไม่เห็นจะเป็นไรพอเห็นหน้าเธอเขาจังจังความหวังต้องพังทลายลงเห็นเธอแล้วฉันต้องปลงปลงก็งงว่าคนหรือผีเข้าใจว่าหมามันเห่าเห่าเจ้าหมามันคงเข้าใจไปว่าเธอหน้าตาเหมือนผีไงหมาเห่าฉันจึงได้รู้หน้าตาของเธอพี่ลึกคนหลอกฉันอยู่ได้แทบทุกคืนตกใจไหมยังสะดุ้ง
แบตหมดแบตเตอรี่หมดเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวนี้นะ
แหมพี่ๆรปภของเรานี่ช่างใจดีซะจริงๆเลยจบงานนี้เดี๋ยวต้องซื้อเอ็มร้อยให้สักสองขวดซะหน่อยละ
นี่ครับเห่ารปภจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราต้องตามผมไปกันนะครับ อยากจะบอกว่ามีที่เดียวนะครับมอผมนี่มีที่เดียว
ไป
เห็นไหมครับคุณผู้ชมเอาละครับเห่าจริงๆครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับรอพอของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับอยากถามว่าพี่นี่ทำงานมาในมอนี่กี่ปีแล้วครับ
ปีกว่าละปีหนึ่ง
ปีกว่าแล้วเห็นหมาในมอนี่มีกี่ตัวประมาณพี่
โอ้ย สามสี่ร้อยตัวเนี่ย
สามสี่ร้อยตัวเลยครับคุณผู้ชมแล้วทำไม หมาพวกนี้ครับถึงชอบเห่ารปภพี่
มีรปภคนเก่าทำร้ายมัน
อ๋อก็คือมันก็เลยจำจำชุดสีได้เลยมาประมาณนี้
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดถ้าเกิดถอดชุดก็ไม่เป็นไรปกติ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่
ไม่เห่าไม่อะไร
แล้วพี่ว่า คนจะมองเราแปลกๆไหมพี่อายไหมเวลา เวลาหมาเห่ารปภเนี่ยพี่อายไหมบางทีแบบคนจะมองเราแปลกๆมองเป็นเรื่อง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ใช่ปกติ
ปกติมากกว่า
เพราะว่ามันต้องคู่กันไง
อ๋อ
<laughs> หมาก็รอพอต้องคู่กัน
อ่าอ่าครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณนะครับพี่โอเคครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ